OMG ใหม่ดาวิกาอวดคฤหาสน์หรูภูมิใจนำเสนอสระว่ายน้ำใหญ่โตมาก เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ก่อนหน้านี้ซุ่มปลูกบ้านหลังโตเป็นของขวัญให้ตัวเองสำหรับใหม่ดาวิกา โฮเน่ล่าสุด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ชุดทูพีซสีดำโชว์ความเซ็กซี่เบาๆพร้อมทั้งอวดภาพบ้านหลังใหม่ทั้งสระว่ายน้ำห้องทานอาหารและห้องรับแขกบอกเลยว่าอลังการสุดๆ โดย F โพสต์นี้ใหม่ได้เขียนข้อความว่า Home Sweet Home ใกล้ย้ายบ้านแล้วงับ หลังจากนั้นต่างมีเพื่อนพี่น้องร่วมวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์ตือแสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่มากมาย ทั้งศรีริต้า มินชลิดา เขตซอนย่าและคนอื่นๆ ซึ่งบ้านหลังนี้ทุ่มเงินกว่า สองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ